วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ภาษาสำหรับรุ่น TS Racing นะครับ OBD2 ของค่าย Tt Auto Speed นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดปุ่มนะครับ ตรงกลางค้างนะครับ ให้หน้าจอมันขึ้นนะครับ กดด้านขวานะครับ แล้วกดตรงกลาง Setting นะครับ จะเขียนว่า Language นะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ มีจีนนะครับ มีภาษาไทยนะครับ มีอังกฤษนะฮะ มีไต้หวันนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เมนูเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่อยากรู้ค่าอะไรก็กดเข้าไปได้เลย เรามาดูหน้าจอกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงนะครับ หน้าจอแรกนะครับ โอ้โห สวยงามนะฮะ หน้าจอที่สองนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าชอบหน้าตาแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกหลายฟังก์ชัน แล้วก็อันนี้หน้ารวมเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Tt Auto Speed นะครับ หรือว่า Tt Auto Xenon หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ